เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณธีรดาชาญยิ่งยงผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิปประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณคุณบอย
ครับหุ้นไทยวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้เอาล่าสุด สิบสี่ จุดแล้วนะครับ มองว่าฟื้นจริงจังมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
หรือว่าเป็นการ rebound หลังจากร่วงลงมาหนักสั้นๆ เท่านั้นเองฮะ
น่าจะเป็นประการหลักมากกว่าค่ะ เพราะว่าจริงๆเราต้องบอกว่าในช่วงสามวันที่ผ่านแค่สามวัน
อ๋อ
SET Index บ้านเราร่วงถึงห้าสิบจุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะเห็นการ
ครับ
rebound เอ่อขึ้นมาได้บ้างนะคะ ก็ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ประกอบกับวันนี้จริงๆก็ sentiment จากภายนอกช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนการรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐหลายๆตัวเนี่ยออกมาดีกว่าตลาดคาดยก
อืม
sentiment ได้ค่อนข้างดีรวมไปถึงตัวเลขตัว พี เอ็ม ไอ การผลิตภาคบริการด้วยนะคะที่ออกค่อนข้างดีค่ะวันนี้ของเราเรามองจะ
ครับ
ก็ต้องมองดูลุ้นเรื่องของการพิจารณาของการลดราคาน้ำมันเบนซินนะคะ เก้าหนึ่งนะคะลง สองจุดห้าศูนย์ บาทต่อลิตรนะคะสามเดือนอันนี้เดี๋ยวรอลุ้นครม.ในครั้งนี้แล้วก็ครั้งหน้าถัดไปนะคะจะมีการพิจารณาตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่วยเรื่องของ กำลังซื้อของผู้บริโภคเข้ามาได้ก็ดูเหมือนว่าจะมีเป็นเป็นในเชิงบวกเข้ามา support ให้มีการ rebound ขึ้นมาของตลาดที่หลังจากร่วงไปค่อนข้างแรงค่ะ
ครับ
ค่ะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะคะมันมีการฟื้นขึ้นมาเราแนะนำธีมการลงทุนหรือว่ากลยุทธ์กลยุทธ์ในการทำกำไรเล่นรอบยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆในช่วงนี้ต้องบอกนักลงทุนเนี่ยก็คงต้องเทรดบนความระมัดระวังค่อนข้างสูงเพราะว่าถ้ามองตามเนาะถ้าทางเทคนิคเข้าไปจับนี่ก็ต้องถือว่าเป็นดาวชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้ามาเล่นในช่วงนี้เนี่ยก็ยังคงยึดถ้าเป็นธีมนะคะมองเรื่องธีมหลักที่เล่นกันเรื่อยๆเป็นระยะก็คือ spending ท่องเที่ยวเนี่ยคงเข้ามาเป็นระยะตามรอบของการประกาศตัวเลขสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ การภาคการท่องเที่ยวหรือเรื่องของการออกมาตรการของภาครัฐที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนอันนี้เป็นธีมหลักที่วางเอาไว้ซึ่งนักลงทุนค่อนข้างรู้กันอยู่แล้วนะคะก็เล่นกันเป็นรอบนะคะ
ครับ
ในส่วนของช่วงนี้ที่เป็นธีมที่จะเสริมเข้ามานะคะก็จะเป็นเรื่องของผลประกอบการนะคะเป็นฤดูของการประกาศผลประกอบการก็คงต้อง selective ตัวที่เรามองว่างบไตรมาสสามเนี่ยน่าจะดีต่อเนื่องจะดีทั้ง year year คิว คิว หรือว่ามองเห็น growth ของไตรมาสสี่ที่ชัดเจนในเชิงบวกต่อเนื่องอันนั้นน่าจะเป็นธีมที่ค่อนข้างเด่นในช่วงนี้เรื่องของการ earning play นะคะแล้วก็ธีมสุดท้ายที่ฝากเอาไว้นะคะก็จะต้องเป็นธีมที่ยาวนิดนึง มองในแง่หาจังหวะหรือว่ามองวิกฤตให้มันเป็นโอกาสนะคะว่าตลาดหุ้นเนี่ยทรุดตัวลงมาค่อนข้างหนักเอาช่วงเท่าที่ผ่านมาเนี่ยสองเดือนเนี่ยเซ็ตลงมานี่เกือบเกือบจะหนึ่งร้อยแปดสิบเกือบเกือบสองร้อยจุดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
อ่าใช่
ก็มองว่าเป็นโอกาสละค่ะในการค่อยๆมองหาหุ้นพื้นฐานดีที่ราคาลงมาต่ำๆมากๆเดี๋ยวรอการฟื้นตัวค่อยๆรอจังหวะไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเรื่องของหุ้นที่ต่ำ price to book มากๆเทียบกับค่าเฉลี่ยต่ำกว่าหนึ่งหรือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังของตัวเองห้าปีด้วยอะไรเงี้ยเป็นกลุ่มที่น่าสนใจหรือว่าตัวที่มีปันผลดีจ่ายสม่ำเสมอไป
อืม
track ไปดู track record ในอดีตจ่ายทุกปีโดยเฉลี่ยแล้วสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ up อ่ะกลุ่มพวกนี้น่าสนใจในการ
ครับ
หาจังหวะในการสะสมแล้วถือยาวๆนะคะ
อืม พอจะมีตัวอย่างไหมครับ เอาตัวที่ถูกมากๆ หรือว่าปันผลดีมากๆ ณ ตอนนี้อะฮะ
อ่าโอเคคือถ้าสมมุติว่านะตอนนี้เนี่ยเอ่อมองว่าราคาถูกมากต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติเอาเรื่องของปันผลเนี่ยเอ่อก็ส่วนใหญ่เนี่ยตัวที่เซ็กซี่หรือว่ามีปันผลเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นตัวกลุ่มแบงก์บางตัวอย่างเช่น Tisco เอ่อ ที แคป หรือว่า เค เค พี พวกนี้ก็จะเป็นแบงก์ที่ที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอแล้วก็อยู่ในเกณฑ์สูงเลย
ครับ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อ property เป็นอีก sector หนึ่งที่ราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงมาเยอะมากแล้วก็เป็นปกติที่เขาจ่ายยิวค่อนข้างดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรอจังหวะการเก็บสะสมได้นะคะก็จะมีพวกเอ่อสิริพวกเอ่อศุภาลัยนะคะ Land and House ประมาณนี้เอ
ครับ
พี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จ่ายในเกณฑ์ดีก็ประมาณห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์
อืม
up เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างให้เราคัดสรรได้ ในส่วนของหุ้นที่ต่ำ book มาเยอะๆแล้วนะคะเรามองน่าสนใจก็จะมีอย่าง บี บี แอล เป็นตัวหนึ่งในกลุ่มแบงค์นะคะที่ส่วนใหญ่แบงค์เนี่ยจะเทรดต่ำ price to book อยู่แล้วนะคะต่ำหนึ่งแต่ว่า บี บี แอล เนี่ยถือว่ามีเรื่องของ fundamental ที่ดีในการ support ด้วยนะคะก็เป็นตัวที่เราค่อนข้างชอบในเชิงของหุ้นต่ำ
ครับ
book นะคะเอ่อ บี ซี พี จี เป็นตัวหนึ่งที่เรามองน่าสนใจเพราะว่าเรื่องของผลกระทบจากการที่เรามีนโยบายลดค่าไฟภาครัฐตัวนี้เราถือว่าน่าจะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดในขณะที่ราคาหุ้นก็ร่วงหล่นตามๆกลุ่มเขาลงมานะคะก็ค่อนข้างค่อนข้างเยอะมากแล้วทีเดียวนะคะใช่เพราะฉะนั้นเราก็มองค่อนข้างน่าสนใจในเชิงของต่ำบุ๊กนะคะ
อืม โอเค
ค่ะ
ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณคุณธีรดานะครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ